สวัสดีครับพี่น้อง มาพบกันคือเก่าเด้อพี่น้อง สำหรับรายการทางด้านการเกษตรพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สิพาพี่น้อง มาเบิง อ้อยที่เคย เกือบตายตอนแล้งพี่น้อง เกือบตายตอนแล้ง หรือว่าอ้อยที่รอดจากแล้งมาพี่น้อง ก็ถือว่าได้ว่า เป็นเรื่องที่แปลกพี่น้อง อ้อยนี่ที่พี่น้องเลียวเห็นนี่ ทั้งสองฝั่งนี่พี่น้อง เป็นอ้อยที่ ตอนแล้ง ใบแห้งยอดตายเกือบหมดแล้วพี่น้อง แต่พอได้ฝนในช่วง เดือนเมษา เป็นต้นมา ขึ้นสภาพพี่น้อง จากที่เคยยอดตาย กระโปรงยอดใหม่ แล้วกระโปรงลูกตาม ข้างซอดมาหลายพี่น้อง แล้วก็ลำใหญ่ อ้อยที่รอดแรงก็ถือว่าลำใหญ่บ่ธรรมดาพี่น้อง ค่อนข้างที่จะลำใหญ่มากๆ แต่ละลำพี่น้อง ไปพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นี่คืออ้อย ที่รอด จากการตายแล้งพี่น้อง แต่ว่าในปัจจุบัน ลำป่อง ขนาด สามเมตรกว่าแล้วพี่น้อง เป็นอีหยังที่หลายคน คิดแปลกประหลาดใจพี่น้อง อ้อยสิตายแหล่บ่ตายแหล่ ในช่วงหน้าแล้ง กลับมางามคัก ในช่วงฤดูฝน ให้ลูกสอดลูกมาดีเติบพี่น้องดู แต่ละเงาแต่ละกอ ลำค่อนข้างใหญ่ การแตก ของลูก ก็ถือว่าหลายเนาะพี่น้อง แต่ละกอนับสิบ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ก็ต้อง ขอกราบลาพี่น้อง ไปแค่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ